โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บShow
เอ้ย อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้เต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย
ดูแลเอางี้3 เดือนที่เราจะต้องไปเกาหลีเนี่ยเราตั้งใจที่จะไป
ไปเรียน
พักใจไหมหรือว่าแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะจริงๆคือเป็น plan ที่จะไปเรียนตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วค่ะไปเรียนภาษาอยากไปแบบหาประสบการณ์คือจริงๆคิดว่าอยากไปหาประสบการณ์อยากพักผ่อนด้วยก็เลยคิดว่าอยากไปที่ที่เราชอบแล้วมันก็แบบใกล้ๆใกล้ๆอะไรเงี้ยใกล้ประเทศไทยก็เลยอยากไปเกาหลีใต้อะไรเงี้ยค่ะแค่นั้น
อืม อ๋อคือถ้าเกิดอะไรขึ้นก็สามารถบินกลับมาแป๊บเดียวได้ไปตักตวงความรู้ใหม่แต่จะบอกว่าสิ่งหนึ่งนะกับทริปเกาหลีครั้งนั้นที่ไปเนี่ยและสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ต้องพกไปด้วยนั่นคือ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ชาเม่คริสตัลคอลลาเจนค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคือกินจะบอกว่าการที่เราไปต่างประเทศอะเราไปที่ที่เราไม่เคยอยู่อะค่ะเราไม่มีรถเราก็ต้องใช้ transportation ของเขา
อืม
ค่ะ
แต่มันก็ค่อนข้างจะราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะเราก็ต้องเดินค่ะเราต้องเดินนะกินเชื่อว่ากินต้องเดินเยอะแล้วคนเกาหลีเขาเดินอยู่แล้วแล้วมันเป็นภูเขามันเดินเยอะมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเรื่องของกระดูกข้อต่อ
ใช่ อืม
แล้วเราพอกระดูกเนี่ยมันจะเสื่อมตามสภาพตามอายุอยู่แล้วยิ่งแก่ยิ่งเราอายุมากขึ้นกระดูกข้อต่อมันก็จะเหมือนแบบมันจะมีความแบบ
มัน
หลวมๆอ่ะ
จะชนกันมากขึ้น
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะมีเสียงกรอบแกรบบ้างเวลา
มันจะกอบแกบลุกกอบแกบกอบแกบ
ขยับใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแล้วซึ่งกรีนเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจกับตัวเองอยู่แล้วเนี่ยค่ะกระดูกเป็นสิ่งสำคัญมากมันคือทั้งร่างกายเราอะไรเงี้ยชาเม่คริสตัลคอลลาเจนก็ตอบโจทย์กรีนมาก
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าชาเม่ก็คือเจ้าของก็คือพี่เชียร์แล้วกรีนรู้จักกับพี่เชียร์อยู่แล้วแล้วรู้จักมาตั้งนานแล้วกรีนเห็นว่าพี่เชียร์ตั้งแต่วันที่พี่เชียร์แบบไม่ได้ทำไม่ได้ยังไม่ทำชาเม่จนมาทำชาเม่กรีนเห็นความตั้งใจและความทุ่มเทของพี่เชียร์ค่ะแล้วกินจะไม่เลือกแบรนด์นี้ได้ไงอ่ะเพราะว่าทุกๆอย่างที่พี่เชียร์เขาทำคือเหมือนแบบเขาคัดสิ่งดีๆคัดสรรสิ่งดีๆมาแล้วอะค่ะ
โอ้โห ถ้าพูดดีขนาดนี้ขออนุญาตเชิญเลยดีกว่าขอเรียนเชิญเจ้าของชาเม่คุณเชียร์ที่คำพร
มิส
ยืนต้อนรับกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
ยืนเชิญนั่งครับ
เชิญท่านเชิญท่านค่ะ
พิธีกรเสริมหลักอันนี้พิธีกรเสริมไหล่
เชิญท่าน CEO นะครับผม
อันนี้ดี CEO ค่ะ
ท่าน CEO คะ
CEO คุณการ์ตูนค่ะ
โอ้โหเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียด่โดยเฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์
ใช เอาจริงวันนี้อยากมาให้กำลังใจน้องมากปกติคือจริงๆน้องมาน้องพูดได้อยู่แล้วแต่ว่าแบบคือมาให้กำลังใจด้วยแล้วก็คือถือว่ามาส่งชาเม่เพื่อให้น้องเอาไปเกาหลี
<laughs> ใช่ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวแล้วบอกสิตัวนี้มันดีอะไรที่น้องบอกต้องเดินเนี่ย
นะคะ ก็แน่นอนคือเรื่องของคอลลาเจนมันมีเยอะมากทุกคนคะคุณผู้ชมที่น่ารักของเชียร์แต่ว่าอันนี้คือเรารวมมา3ชนิดคอลลาเจน
จริง
อืม
คือทั้ง dipeptide tripeptide แล้วก็ type 2นะคะซึ่งอย่างตัว type 2เองเนี่ยถ้าพูดภาษาไทยมันก็จะเป็นคอลลาเจนชนิดที่2มันจะเป็นชนิดเดียวกับข้อต่อ
อืม
นะคะซึ่งเรารวมมาให้แล้วมันก็จะชงง่ายมากๆเรียนเชิญน้องกรีนชงให้คุณผู้ชมได้ดู
ได้เลยค่ะ ยังไงดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็คือนอกจาก ความเป็นคริสตัลคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออีกสิ่งหนึ่งที่ชาเม่ออกแบบและคิดมาให้แล้วคือเราใส่วิตามินซีลงไปด้วย
ใช
อืม
ซึ่ง่วิตามินซีเนี่ยมันจะมีความสำคัญอย่างนี้คุณผู้ชมคอลลาเจนเนี่ยนะคะมันจะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันจะถักทอเป็นสายใยยาวไม่ได้ถ้าขาดวิตามินซี
นี่ โอ้ยละเอียด
อืม
ฉะนั้นเขาถึงบอกว่า
มากเลยค่ะ
วิตามินซีเนี่ยมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจน นอกเหนือจากการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยเป็นปกติทั้งเรื่องกระดูกอ่อนแล้วนะ นี่คือส่วนสำคัญ ต้องถามกรีนดีกว่าว่าทำไมกรีนถึงชอบแล้วก็สนใจในคริสตัลคอลลาเจน
คือกินเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วค่ะ แล้วกินเป็นคนที่ทานวิตามินอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วกินก็กำลังตามหาตัวที่ช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อเพราะกินต้องเดินเยอะ
อืม
<laughs> แล้วก็ก่อนหน้านี้กินเล่นละครอ่ะพนมนาคาค่ะ ซึ่งปิดกล้องไปแล้วเนี่ย
เออ
มันต้องบู๊ต้อง action อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เออ
กินอ่ะได้แผลมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเราแบบเอาตัวลงไปบ้าง
อืม
มันก็จะมีบางทีที่แบบผิดคิว
อืม
แล้วกระดูกเราไปกระแทกกับพื้นปูนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่กินไม่เป็นอะไรจ้า คือแบบว่า
โอ้โห
คือหมายถึงว่าเราไม่เป็นไรจริงๆ คือมันช้ำภายนอกค่ะ
อืม
แต่ว่ากระดูกเราไม่กรอบแกรบ
อืม
เพราะการที่เราแบบมีกิน
อืม
อุ้ยใส่อะไรกินเสริมพวกนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่ง่ายมาก คือมันไม่ได้มีแป้งไม่มี่น้ำตาล
ใช
แล้วก็คือจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราใส่ใจมากๆนะคะ
ใช่ อุ้ย เหมือนน้ำเปล่าเลยอะ
เหมือนน้ำเปล่า <laughs> ใช่มันคือผสมอะไรก็ตามมันจะไม่เปลี่ยนรสชาติคุณผู้ชม
ใช่
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราใส่ใจมากๆเนี่ยคือเรามีทั้งงานวิจัยที่ชัดเจนนะคะ คือเราเอาตัวซองเนี้ยที่น้องกรีนชงไปเมื่อสักครู่เนี้ยคุณผู้ชม ไปวิจัยเพาะกับเซลล์กระดูกอ่อนโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม
คือฉะนั้นแล้วเนี่ย
เลิศอะ
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยคือเชื่อมั่นได้ แล้วก็ผลวิจัยออกมา
อืม
2 ข้อเด่นๆนะคุณผู้ชมนะ คือ 1 เพิ่มการแบ่งตัวของเซลล์ 2 ลดการสื่อสารอักเสบได้มากกว่า 70% คือถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆที่เข้าใจง่ายๆอ่ะคือการแบบพวกเวลาเรารู้สึกเจ็บรู้สึกปวดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เชียร์เล่าเอง แต่ว่าสถาบันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยทำงานวิจัยจริงๆ โดยเอาซองนี้ไปทำค่ะ
ใช่
อืม
ซึ่งทีนี้ความคุ้มค่าเชื่อว่านอกเหนือจาก
ใช่
3 ชนิดคอลลาเจนที่มันมีมากถึง 150,000 มิลลิกรัมอะค่ะ ลูกค้าเราเนี่ยเป็นพี่น้องมุสลิมที่เป็นชาวทางภาคใต้
ก็สามารถทานได้เป็นฮาลาล
ทานได้เพราะมีเครื่องหมายฮาลาลตรงนี้
ใช่
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่มีงานวิจัยรองรับ แต่ว่าอย่างล่าสุดอะค่ะ คือตัวรางวัลอย่าง HWB Awards 2023 2022 เราได้ 2 ปีติดกับสุดยอดสินค้าขายดีคอลลาเจนประเภทเพื่อสุขภาพ แล้วก็ยังมีรางวัล
อืม
Best Collagen จากคอนวีด้วย
โอ้โ
ใช
คือห่ลายรางวัล
ห
คือมันติดอันดับอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ฉะนั้นวันนี้เมื่อน้องกรีนมีใจให้กับพวกเรา เราขอมีใจให้กับคุณผู้ชม เอาโปรมาฝากแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ จริง
โปรโมชั่นวันนี้
โปรคือดีมากกินยังคุยกับพี่เชียร์ว่าพี่เชียร์กินขอโปรโมชั่นนี้ด้วยได้ไหมคะ
อืม
หมายถึงว่ากินขอซื้อนะ
คือขอซื้อนะ ซื้อให้แม่
ขอซื้อใช่
เออเธอซื้อนะแต่ฉันขอของฟรีของแถมฉันหมายตาอยู่
เธอ
คุณน่ะต้องอันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง วันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ใช่
คือ
คือ
อ่ะ
อ่ะเอาไงดีคะอยากคืออยากพูดไงคือกินอยากพูดกินรู้สึกว่าโปรมันคุ้มมาก
ยังไงเอาไง อยากพูดอ่ะหนูพูด
<laughs> แอบอยากพูดว่าโปรมันคุ้มมากว่ากินแบบกินเห็นแล้วว่าแบบมันเยอะมากค่ะ คือโปรโมชั่นวันนี้นะคะสำหรับเราให้ฟรีสำหรับ100สายแรก100สายแรก่เท่านั้นนะคะ
ใช
คือปกติเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ 1,290 บาท2กล่อง1กล่อง
290 1 กล่องอ่ะ 1,290
1กล่อง 1,290 แต่วันนี้ค่ะเราขายที่2กล่อง2กล่อง 2กระป๋องเนาะ2 กระป๋อง 2กระป๋องมี30
ใช่ใช่ก็คือ
sachet 30 ซอง
ถูกต้อง
ในราคา 1,990 แต่ไม่ใช่มีแค่นั้นเราแถมฟรีค่ะเยอะมากๆ
อืม
จะบอกอันนี้ขอบอกฟรีอีก55ซอง
แล้ว เยอะ <laughs>
อะไรอ่ะ
55ชิ้น
ใช่
คือคุณจะได้อีก3กล่องเล็กของคริส4 นะคะคุณผู้ชม4กล่องเล็กเนี่ยแล้วก็ชาเม่ไวต้าพลัสซีอีก30ซอง
4 กล่องเล็ก ใช่ ใช่เป็นซอง
กินกันอีกเป็นเดือนนะคะแล้วก็จะมีชาเม่เฮิร์บกระชายขาวพลัสที่ช่วยดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันไปอีก1 กระปุกจริงๆกระปุกเนี้ยก็40เม็ดนะกินได้แบบ40วันอะอย่างนี้คือทั้งโต๊ะเนี่ย
ตัวนี้ 1 กระปุก
1,990 จาก 6,272 บาทคือฉะนั้นแล้วเนี่ย1235 คุณผู้ชมโทรมาก่อนได้เลยหรือง่ายสุดนะกลัวจะโทรไม่ทันหรือแบบ Line @ชาเม่ทีวีช็อปไม่ทันแคปก่อน
แคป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 เดี๋ยวนี้แคปค่ะ
แล้วค่อยทักมาก็ได้ค่ะ
แคปหน้าจอเดี๋ยวนี้ค่ะ
เพราะว่ามันเฉลี่ยแล้วนะโอ้โหตกวันละเท่าไหร่เอง
16 บาทเท่านั้นเองค่ะ
เหรอ
ใช่มันคุ้มมากพี่พีเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ถามก่อน
ว่า
อายุเท่าไหร่กินได้โอเคอย่างกรีนกินได้พี่กระไดกินได้
กินได้ ใช่
พ่อแม่กินได้ไหม
ยิ่งควรเลยพี่
ได้ค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ควรจะกินมากกว่า
ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคนอาจจะชอบคิดว่าคอลลาเจนเนี่ยเฮ้ยผู้ชายไม่ต้องกินหรอกเรื่องผิวพรรณไม่ใช่แล้วนะคืออันนี้มันจะมีหลายชนิดฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีตรงที่กระดูกดูแลถึงกระดูกด้วย
อืม
ใช่
ฉะนั้นยิ่งคุณพ่อคุณแม่หม่าม้าเชียร์60 66ป๊าป๊า71ก็ยังต้องทาน
อืม
ผู้ใหญ่ยิ่งกินยิ่งเสริมดีเลยนะคะคืออันเนี้ย1
ใช่
2 3 5 สแกน QR code ง่ายสุดแล้วก็ต้องขยี้ที่ของแถม
อืม
จริง I love มาก
30 ซองนี้ you love มาก
ไวต้าพลัสซี
ไวต้าพลัส
I love ของ
30
ซี
I ขอได้ไหม
ซอง นี่
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วจะบอกว่า
ดิฉันขอด้วย
ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ คุณเชียร์ส่งวิตามินซีเนี้ยมาให้
ใช่โอ้ยค่ะ
ไม่เคยได้รับการรับเงินจากคุณเชียร์ใด ๆ เลยนะคะ
<laughs>
อันเนี้ยกินทุกวัน
ต้องขยี้
โอ้โหขอบคุณมาก
โดยเฉพาะ เวลาไปรับเคสโควิด คือกินตลอด
ใช่
วิตามินซีกินยังไงอ่ะ
ใช่
วิตามินกรอกปาก
อันนี้เทเลยค่ะ นี่
ยู
ใช่
อย่างนี้เลยหนึ่ง
พี่พีเค
นี่กินได้เลยเหรอ
สองสามไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อือหือ
ก็คือกินตอนเช้าตอนเย็น
กินด้วย
ตอนบ่าย
วันละซองพอเพราะว่า
เอาวันละซองมาเหรอ
พอแล้วมันอร่อยมันกินง่าย
อืม
พี่พีเคอันเนี้ยแค่10แคลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีโซเดียม
อืม อืม
จะบอกว่า
ดีค่ะ
1ซองสารสกัดจำนวน 3,000 มิลลิกรัม
ไอเคยกินวันหนึ่งตั้ง3 ซอง4 ซอง
นี่ <laughs> อย่าไปบอกเขาอย่างนั้นอันนี้เป็นวิตามินซีธรรมชาติด้วยนะคะ
ร่างกายก็คือดูดซึมไม่ทันจ้ะ
คือจะบอกว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันดีกับสุขภาพของเราหมดเลย
<laughs> 3 ซอง
ขอโปรอีกรอบนึงค่ะ
ใช่ ยินดีมากๆวิตามินซีที่เมื่อกี้เรากินกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ1ซอง 3,000 มิลลิกรัมเนี่ยแถมถึง 30ซอง
30 ซองค่ะ
แล้วก็โปรนี้แค่ 1,990 คุณได้ฟรีนะคะอีกทั้งหมด57ซองและกระชายขาวอีก1กระปุกตอนนี้คุณพีเคเก็บไปแล้ว2ซองนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็คริสตัลคอลลาเจนอีก
เอาไปฝากภรรยา
ยินดี
4 กล่องเล็กนะคะ 4 กล่องเล็กนะคะทั้งหมดแค่
ใช่
1,990 บาทต้องรีบโทรมาเลยที่1235นะคะหรือไม่ก็
ค่ะ ใช่
add ไลน์ชาเม่ทีวีช็อปนะคะหรือว่าสแกน QR code นะคะแล้วก็เรามีส่งฟรีเนาะแล้วก็เก็บชำระเงินปลายทางด้วยนะคะแล้วก็สามารถชำระเป็นบัตรเครดิตได้ด้วยค่ะ
ส่งฟรี ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะก็ย้ำนะคะว่าตรงนี้คุณจะได้ไปทั้งหมดเนี่ยคือ60ซองของคริสตัลก่อนแล้วนะ
ใช
ฟรีอีกทั้งหมด55ชิ้นคือตรงนี้ดูแลสุขภาพได้เต็มที่เพราะว่าอย่าลืมนะวิตามินซีเนี่ยคือต้องบอกว่าในช่วง
่
PM 2.5 เอ่ย คือวิตามินซีเป็นหนึ่งในวิตามินที่เขามักจะแนะนำคุณลองไป search ได้ไม่ต้องเชื่อเชียร์ก็ได้ลองไป search ดูว่าทำไมควรกิน เพราะว่าตอนนี้คุณพีเคกับคุณไดเก็บกันไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ย้ำว่า 1 2 3 5 ตรงนี้เราให้ฟรีไปทั้งหมดอีก
พี่เคคะ
ดักกันนี้
55 ชิ้น ตกแล้ววันละแค่ 16 บาทนะคะ กับคริสตัลค่อลลาเจน
ใช
2 กระปุกใหญ่ 4 กล่องเล็ก วิตามินซีอีก 30 ซอง กระชายขาวตรงนี้อีก 40 เม็ดนะคะ ตกแล้วแค่วันละ 16 บาทเท่านั้นเองค่ะ 1 2 3 5 หรือ
ใช่
@ชาเม่ทีวีช็อปค่ะ
ขอบคุณท่าน CEO ด้วยนะครับ คุณเชียร์ครับผม
DCEO ค่ะ
ขอบคุณมาก
โอเคนั่นแหละ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะท่าน CEO ค่ะ
ซีโอน่ารักให้กำลังใจ
อ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยต่อกับกรีน เฮ้ย อร่อยจริงอะตอนนี้
อร่อยอร่อยอร่อย
ไอเนี้ยเอากลับบ้านเลยไอเนี้ย
กินง่าย วิซีธรรมชาติกินได้
ดูรายการคุยแซ่บShowเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ